อ้าวพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้ก็กำลังเก็บในอยู่ในกินบัดนี้เนาะอ่าเก็บในอยู่ในกินแล้วก็สิพาน้องแชร์ไปโรงหมอ ไปหับเอาเอื้อย หรือว่าไปหับเอาหลานพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าเราคลอดแล้วว่าซั่นเนาะบ่มีหัวว่าซั่นพี่น้องโอ้ยคนหนึ่งบ่มีหัวว่าซั่นคือว่าแนวนั้นเนาะบาดนี้เนาะเดี๋ยวไปหับไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางลูกจันทร์ก็สิอ่าสละเวลาทางนี้ก่อนเนาะสิไปหับ อ่าไปหับทางหลานน้องแชร์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากสิมาสั่งอุปกรณ์อ่าให้ทางช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเรียบร้อยเนาะเก็บไปแล้วเนาะ
โดย
สบายดีน้องแชร์อีกเทื่อหนึ่งเด้อ
สบายดี
อ่าน้องสิไปไสนี่
น้องแปรผูกแขนร้าน
อ๋อผูกแขนหลานผูกแขนน้อง
โดย ของใหม่ป้า
อ่าปลาเนาะ อ่าโดยโดยโดยผูกแขนแล้วแล้วก็อืม ผูกแขนแล้วจั่งเตรียมตัวเด้อ
โดย
ไปหับเอาหลานเจ้าอยู่โรงหมอ
โดย
เนาะอ่าโอเคสำหรับพี่น้องให้น้องๆอ่าแชร์ผูกแขนก่อนเด้อ
โดย
ไปไปไปอ่าๆโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะเขาไปเบิ่งอ่างานผูกแขนต่อบัดนี้เนาะทางเพื่อนน้องป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมาแสดงความยินดีกับน้องปลาอ่าอีกพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ทางบาเวลี่กำลังเนาะอ่าเอาของอยู่ของกินมาพี่น้องเลยเนาะว้าโตอ่าเต็มเฮือนเต็มซานเนาะ <laughs> โอ้ไปพี่น้องไปทักทายสบายดีทางบาเวลี่เนาะสบายดีสบายดีเนาะโอ้เรียบร้อยแล้วบ่
อันด้วยแล้วแล้วได้
ผูกคอต่อแขน
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินน้ำมันเนี่ยเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นย่อเฮือนแล้วก็เลยใส่น้ำเพิ่นเลย้เมื่อกี้นี่ลาบชีน
โอ กินอยู่หั่น
แม่น
อืมข่อยบ่ทันกิน
แล้วกินวะ
ไปถามพี่ข่อยบ่ทันกิน
เออ
โอเคเนาะให้
เออเด้เพิ่นเฮ็ดลาบปลาเด้กินลาบปลาก่อน
บ่ อ๋อคักได้ซะเนาะคำคูณเฮือนใหม่
พาเพิ่นไปลุยตลาดแต่เช้าๆพุ่น
อ่าเห็น
จะผูกแล้วบ่แขนไหมขึ้นไปผูกแขนให้เรานะ
บ่ได้กินฮอดข้าวเนาะ
ยังอยู่ยังบ่ได้ผูกอยู่
เออ
หาก็ย่อเสาเฮือนแล้วก่อน
ให้อันนั้นนี่เพิ่นยังยังผูกแขนอยู่เทิงขึ้นไปกินข้าวก่อนบ่บุญ
อืม โดยโดยโดยบาบลี
โดยโดยโดย
อ่า
พอดีเอาอันนี้ออกก่อนเพราะว่าจะหน่อยมันสิบ่พอค่าเบียร์ตอนแรกอะนะ
โอ้
เดี๋ยวมันบ่พอค่าเบียร์ตอนแรกเนาะน้องเดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนอย่ามันเสียเด้
อ่า อ่า ขออนุญาตขึ้นเทิงกันได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเชิญพี่น้องเลย
เพื่อนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเลย
ขอขึ้นช่องมึงหน่อยหนึงเด้อ
<laughs> เฮ้ยอืม
ใส่ๆ
ไปไปขึ้นไป
เออขออนุญาตเอออันบ่าวบุญขึ้นก่อนเนาะเจ้า
อ่า หนึ่ง
เดี๋ยวข่อยสิมาน้ำเพิ่นน้ำหลัง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เด็ดขัน
โอ้ยเจ็ดขันเจ็ดมือเจ็ดครบอาทิตย์เนาะแต่ละมือก็มีแต่ความสุขความเจริญ ความหังความมีความดูความมันเด้อบาดนี้เด้อ
อ้าวเป็นหยังได้คือให้แล้วบัดนี้
อย่างนี้บาดนี้มาให้กันลงก่อนซะเฮา <laughs> คือให้จะกันละบาดนี้เหรอ
เป็นหยังน้องเป็นหยัง
เออ
ไม่บ่เฮาก็มีแม่
อืมให้บ่มีแม่
บ่มีแม่มานำ
อืม
บ่มีแม่มาผูกแขนขึ้นเฮือนนี่บ่
เฮาน่ะ
โดยแม่แม่เราตายแล้ว
อ่าอืม
ผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่แล้วบัดบ่บ่เห็นแม่น่ะค่อยพี่น้องเอ้ย
เจาะเนาะเวีย
ค่อยเนาะ
เนาะ
อือ
บ่เป็นหยังเราสู้ๆเอา
เป็นจั่งใดก็
เรามันก็ได้
แหละเนาะ
เนาะบ่เป็นหยังแล้วพี่น้องเอ้ย
พอก็มีแม่ก็บ่มี
อืม
เรานึงยังพอนะ
อืม
อืม
ครับผมบ่มีทั้งสองเนาะ
ทำไมเบอร์ใช่
เอาก็สู้ๆเอาแหล้วผู้อยู่ก็สู้ๆกันไปเด้อ
โดย
คิดเห็นน้อยแหล้วเนาะแล้วก็ผู้น้อยๆอีกผู้หนึ่ง
มีอันผู้น้อยนั่นไปไสซะนอนบ่
บ่ล่ะ
เอาลงทางอื่นแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นให้เนาะผู้น้อยน่ะเนาะ
โดย
อืม
โดย
ฮะ
อืม
แกน
ผูกแขนข่อยบ่
หมู่เพื่อนเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเต็มกันอยู่เนาะทางนี้เนาะ
เออ เออๆๆเอาให้ทาง
อื ม
ง่ายตะใจ
อ่ะ
อ่ะผูกก่อน
เอาให้ทางบ่าวบุญเพิ่นผูกก่อนรอบนี้
โดยๆๆ
เดี๋ยวบ่จันยังสิเข้ามาผูกย้อนหลังให้อีกอยู่เด้อพาคอนก็โจมไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาผูกย้อนหลังให้อีก
อา
โอ้ใส่ชุดนั่นทหารบกคักแท้มื้อนี้
อา
เนาะใส่หมวกกันอีแงบเข้าเข้าไปอีกนะแม่หมวกกันอ่าหยังหมวกเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าลูกชายว่าก็ยิ้มเปื้อยๆ
เอาละไม้เอาบัญชวนจะได้
เออเนาะผูกแขนเอ่อเฮือนขึ้นเฮือนใหม่น้องปลาเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อเนาะมื้อสันวันดีมื้อเดียวกันเลยเนาะ
อา
เออมื้อหนึ่งมื้อเดียวกันเอาหมู่เพื่อนเพิ่นมาผูกเอา
ทำไม
โดย
อาตรงนี้
เนาะก็ยินดีดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออรอไปอีกแบบเนาะแบบนี้กล้องห้วยไร่เฮาเออเนาะ
แม่นหยังน้องแชเว้าแล้วเด้อเว้าอยู่บ่เมื่อกี้นี่เออคือว่าเว้าในหูคอพู้
เว้าได้ยินอยู่บ่นี่เว้าคืออมๆอยู่ โอ้ยได้ยินนำดีกว่า
บ่ฮู้ เขาบ่ฮู้อีกแล้ว เอาให้ทางแม่ปุ้งบัดนี้
ละวันจิตอาจุเดีย
อืม
อืม
จูเยอเวียปานบานันชวนจะไข่จะไข่น่ะกุละมวยนึงกายห้านึงนึงเปื้อห้าละกุปีเปื้อละแยะตายลำห้างไอ้บนฉันเลยจูเยอเวียทำไมบานันชวน
โอ้ อืม
มาขีดดังไป
อันนี้เป็นภาษาของ
Ya hek sini ha oi kong kaman bau dah.
ทาง น้องเพิ่นเนาะ เออเพิ่นพากันอวยพรให้กันว่าซั่นพี่น้อง
อืม อืม
เอออวยพรทั้งน้ำตาทั้งนี้กันเนาะโอ้ยเนาะดีใจแน่ก็แม่นเนาะ
Dah.
แต่ก็คิดฮอด
โดย
Hai chọ lại anh.
แม่ ที่ล่วงลับไปก็แม่น
อืม
เออสู้ๆน้องเอ้ยเนาะดีใจนำเด้อ
โดยขอบใจนะ
อืม
เออเดี๋ยวสิมาผูกย้อนหลังอีกพี่น้องเอ้ยให้บ่บุญเพิ่น
จะได้ไร
อืม
ผูกก่อนแล้วคลิปนี้เนาะเอาโอเคเนาะ
โดยๆๆอะฮะ โดยๆสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยสบายดีเด้อเบ่สุขุสุคนเด้อ
อา เอาพี่น้องเอ้ยก็ให้ทางลุงจันทร์เพิ่นอ่าไปเบิ่งเวียกงานธนกรแล้วก็สิพาทางน้องแชร์ไปรับหลานอยู่โรงหมออีกโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจักสิอิหยังมันยาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหากว่าจักสิซื้ออุปกรณ์บ่จักสิอันนี้ก็บ่เป็นหยังอุปกรณ์นำหลังก็ได้เอาคนไว้ก่อนเนาะอ่าเอาคนก่อนเพราะว่า อ่าทางคุณก็ท่าอยู่เนาะอ่าก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันเนาะผูกคอต่อแขนก่อนเนาะได้หยังกินบัดนี่หึ
หาซื้อปลา
ซื้อปลาบ่
โดย
ไผได้สิเป็นมือกล้องให้ข้อยเนาะให้ทางอ่าโอ้ให้บ่าวยาวบ่าวยาวบ่าวยาวอ่ายาวที่สุดในหมู่บ้านเนาะสบายดีผัวน้องฮอนด้าพี่น้องเอ้ยเนาะหาใจเนาะรบกวนจับกล้องให้แหน่อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แต่เหียกองคือเปล่าแล้ว
เขา อ่า เห็นข่อยอยู่บ่เห็นเห็นเบิดอยู่บ่
ขณะอายุกองเลยปิ้ว
อืมเออโอเคเนาะเบิ่งก่อนสพี่น้องเอ้ยขึ้นเรือนใหม่ใส่อย่างงาม มีแต่ความอ่าความสุขความเจริญเด้อบัดนี้เด้อเนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเงินผูกแขนให้เพิ่นก่อนอ่าเนาะตึ๊บอ่า
แก่มามาตามเนี่ย
เอาเนาะทั้งผัวทั้งเมียอ่าเอาเด้อเนาะผูกทั้งผัวก่อนมื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะอ่ามื้อประคอสิเข้าฮู้มื้อกระปูสิเข้าถ้ำมื้อบ่แม่นเด้เนาะอันนั้นมันแต่งงานพี่น้องเอ้ยอ่านี่ขึ้นเรือนใหม่เนาะเด้อน้องบ่าวทองใหม่เนาะหัวหน้าครอบครัวได้เป็นครอบเป็นครัวเป็นเรือนเป็นซานอย่างเต็มโตได้อบัดนี้เด้อเรือนซานก็มีอยู่แล้วเนาะขอให้แต่นี้ต่อไปเนาะให้เจ้าจง
Nhẹ cho
อ่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเนาะให้ให้มีสีแก่โตแล้วก็ให้มีสีแต่ครอบแต่ครัวเด้ออ่าเจ้าเป็นช้างเท้าหน้าเบิดในครอบในครัวก็มีเจ้าและสิดูแลลูกดูแลเมียเด้อมีเฮือนมีซานทางผู้ยกรักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ก็อ่าเพิ่นก็บ่ได้หวังหยังหลายเนาะจากซุมเจ้ามีแต่หวังอยากให้ซุมเจ้าเป็นครอบเป็นครัวอ่าเป็นคนดุคนมันเนาะอ่าเพิ่นช่วยมาส่ำนี้ก็ต่อแข้งต่อขาให้ก็ให้ซุมเจ้าก้าวหน้าต่อไปเนาะอ่ามีแต่ความสุขความเจริญความมั่นความยืนต่อไปเด้อเนาะสาธุเนาะ
โดย จ้ะ
อืม
จูเวมาที่จะยามฟังอยู่แต่ลงtengah
โดย
tak saya terus ki on ban on chuan an tong châu เรื่องหน้าเต้
โดย
เออเฮือนชันยังคือหมู่คือกันบ่เป็นหยังเออ
โดยให้มีความสุขเนาะ
อยู่มันยืน
อืมสาธุ
สาธุ
ทางประตูเพิ่นมาผูกคอต่อแขนให้ให้พรเนาะหาเด้อทางน้องปลาเด้อบัดนี้เด้อเนาะเอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกดเข่าดีกดเข่าเด้อเนาะอ่า มาฮอดแล้วมื้อสันวันดี มื้องามยามดีเนาะขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้างาม ให้เจ้ากะพยาธิโรคาก็ให้หายจากตนโตเจ้าเด้อเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบในครัวเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะให้เจ้าอ่าได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อบัดนี้เด้อเนาะฮักแพงกัน
บ่บุญเพิ่นผูกเงินให้
ตลอดปีตลอดไปโดย
ซื้อเบียร์เด้อเงินผูกแขนเด้อแก้วเพิ่นซื้อเบียร์เด้
ห่วยมันจะบ่เมาหนึ่งว่าซะพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าอัน
โอ้ยนี่ๆเอามาส่งทบให้เพิ่นสองแก๊ส
โดยโอ้ พี่น้องเอ้ย
เอ้ยแซ่เมาแล้วก็หาเอาผู้บ่าวแทนนี่เลยเด้อมื้อนี้เด้อเจ้าอ่ะ
อืม
ได้กิน
อ่า
กินข้าวก่อนบ่บุญ
เนาะข้าวข้าวไปฮับ
โดยโดยโดย
กินแล้วบ่ข้าว
ร้านเฮา
อ่า เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะว่าสิพาน้องแช่เพิ่นไปโรงหมอ
เอาอันนี้เนาะ
เอ้าเป็นหยังเอ่
เอ่อเพราะว่าเอื้อยเพิ่นน่ะ ลูกของเอื้อยเนาะเนาะเห็นบ่คลอดหลานหลานลาวคลอดลูก
โอ้
คลอดลูกแล้วก็
พาไปเยี่ยมยาม
ให้ไปนั่นน่ะไอ้สัตว์
เพิ่นสิมาบ่มีรถมาบัดนี้นะ
เอาบ่มีรถมา
ก็ บ่มีรถมาบ่มีเงินจ้างรถมาก็เลยสิไปรับเพิ่นไปส่งอยู่บ้าน
อยู่ไกลบ่
บ้านสะมูลบ่
โอ้
ได้
มุ้
สะมูลสะแห่นะ
ยตัว อะเฮาจะผูกแขนเจ้าอีก
เคยไปบ่ <laughs> พุ่นแหละขึ้นไปทางเทิงพุ่นแหละเนาะอ่า
เฮาจะผูกแขนเจ้าอีก
โดยผูกแขนบ่
เอาผูกแขนให้เพิ่นนะ
โดย
โดยโดยอ่าๆๆ
เออ
เฮาบ่ฮู้
โดย
เฮาจะเว้าหลายเฮาบ่ฮู้
บ่บ่บ่ใช้เงินก็อย่าผูกสิผูก
บ่บ่สปา
โดย
ให้ได้แฟนผู้ให้ได้สู้หลายๆมันสิตีเท่านั้นแหละเนาะบ่บุญเนาะ
อ่า
โดย
เออ
โดยให้บ่าว
เออ
บ่าวบุญอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ทาง
สุขภาพแข็งแรง
แขน
ทางครอบครัวบ่าวบุญนะเด้อ
สักยัง
มื้อนี้มื้อสันวันดีเฮาผูกแขน
เอาเช้านะ
อืม
เออสาธุ
สา
แล้วแล้วบ่
และ
ไวแท้นี่
บายเอ้ย
แม่น เอาอีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่ง
ไหว้เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้
เออเอาอีกครั้งหนึ่ง
ความดีใจพร้อมทั้งน้ำตาเนาะ
ให้พ่อม
ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย
เป็นยังให้เป็นยังไปซื้อเบียร์มาหน่อยโพดบ่
ให้ ให้เฮาดีใจ
ดีใจเนาะ
กินหอดแม่แล้ววะ
โดย
ปลาบปลื้มใจเนาะ
โดย
อ่าที่มีสิ
อ่าเป็นเอาใช่เอาใช่
มันไม่แช่งละ
อืม
เอากินข้าวได้บัดนี้ได้
โดย
อ่ายังพอข้าวพาน้ำมา
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
จะมากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
อาๆโดยโดยโดย
กินข้าวก่อน
อ่าได้
โดยโดยโดย กินกินกิน
สบายดีอยู่ลูกสบายดี
อืมอ๋อไก่พี่น้องฮะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดือกเพิ่นแล้วบ่เบิ่งแล้วบ่
เออ บ่คือกันเด้
ยัง
บ่คือบ่
ที่เขาเจ้าบ่คือกับเฮาเด้
แม่นบ่
บ่ได้เบิ่งเดือกเด้
เออมีแต่กินเลยบ่
กินเลย
<laughs> เออ
แต่เฉพาะผูกแขนนี่ก็มันก็บ่คือกันแล้ว
น่ะอ่อนอันยิงเต้
เนาะ
ของเฮามันต้อง
เต้
แจ็คอยู่ไหนจะ
มีคัน
เจ้าเบิ่งก็ได้
คำเบงเนาะ
เออคันเป็นผูกแขนผูกหยัง
เฮ็ดหาวคันเจ้าเบิ่งก็ได้
เต้เหรอยิงเหรอ
แต่ของเขาเจ้าจะต่างไปอีกหน่อยนึง
เบิ่งเจ้าเบิ่ง
บอกว่าเต้
เบิ่งเลยนะเขาก็บ่เคยเบิ่งดอก
มันห่างกัน
โอ้ งามเลยบ่บริ
งามบ่
ชื่อกิดเดียดเลยนี่
คือกระเดียนฮู้บ่สปาคือหยังฮู้บ่
บ่คดบ่เหี่ยวเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
อ่า
อันนี้มันหมายถึงว่าแบบว่าออนาคตหรือว่าการเป็นอยู่ของพวกเจ้า
แม่น
โดยขอบใจ
ความเชื่อบ้านเฮานะมันจะแบบดีหั้นนะ
อ่า มันสิงอแบบนี้บ่ได้งอ แบบนี้ก็บ่ได้งอ
แต่ว่า
อันนี้งามเลยนี่พี่
โดย
เราบ่
น้องเอ้ย
เอาตามบ้านเขาเจ้าหันเขาเจ้าสิชั่วอย่างเดียวได้ไก่ตัวนะ
เคย
เนาะ
เราบ่เคยบังเฮาบู
โอ
กินอย่างเดียว้
ย ดีแล้วงามแล้วนี่เห็นบ่
โดย
อ่าปั้นเขาอิหยังเกาะเขากวางเนาะ
เออแบบกว้างๆเออ
อ่าติดไว้นี่เด้อ ข้างเขาเฮือนเด้อ
โดย
เฮ็ดอีหลีบ่จักอันนี้พี่น้อง บ่เฮ็ดก็อย่าว่าหยอก
โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดอะไรได้
หยอกซื่อเด้อ
น้องเลย
เออมีแต่หมดแล้วจะมากินเนาะ
ลูกมันงานกับจ้าง
โดย
เออ
อันนั้นที่ทหารก็ไป
เอาซะเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุขคนเด้อ
ไป
โดยขอบใจ
ยินดีนำเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นะ
บาดนี้พี่น้องโอ้ยคักแล้วเนาะมาเยอะอยู่ดีมีแฮงมีสิ่งงามดีๆมาอยู่ในเฮือนเนาะ
บ่ได้ซ่าได้บ้านเขาเจ้าบ่มีซ่าคือเฮาได้
บ่มีซาบ่
บ่บ่มี
อ่าคักบาดนี้
ข้อยก็จักซ่าอยู่ว่าน่ะบ่เห็นเขาเจ้าพาซ่าก็
เนาะ
อ่า
เหนื่อยอยู่ มันต่างกันประเพณี
นี่ เนาะแม่นเนาะฮีตคองประเพณีต่างกัน
เนาะแม่นบ่ประเพณีต่างกันเนาะ
อ่า
โดย
เออ
คือคือสู่ขวัญแต่งงานผูกแขนก็มีบ่คันเบงอันนี้บ่มีบ่
เอ้ย
บ่เคยเนาะคือเจ้าแต่งงานแล้วบ่
บ่มีเลย
งานแล้วแต่ว่าแม่นแล้วนั้น
ฮะ
แต่งแล้ว
อ่า อืม
บ่บุญอยู่พี่น่ะบ่มีคันบุกเบ่งมีแต่เย็นเหล้าอ้อมวงอย่างเดียวเลย
เด้
เออ
โอ้ยวันนี้แล้วกระเพาะกระเพาะสิสอดไปแล้วบัด
เวลา มีเงินก็มี
ฮะ
ทางแบ่งคันมีเงินก็มีทางแบ่ง
อืม
บ่มีเงินชื่อ
อ่า
คันบักเบง
แบ่ง
คารังเบงนะ
เจ้าฮู้คันบักเบง
อ่า
โอ้
เออเขามาเฮ็ดหยังคันบักเบงมันต้องมียาคู่มาสวดพร้อมได้ก็มีคันบักเบงได้
อ่า
เฮาอหลีได้เนาะบุญเนาะ
แม่น
มันต้องเอายาคู่มาสวดพร้อม
อ่ามีอาจารย์เนาะ
เพราะมันต่างกันอาจารย์
อาจารย์หมอย่างออกเพื่อนสามรอบเนาะก่อนจะขึ้นเพื่อนขึ้นซ่านกับพี่น้องเลยเนาะก็เป็นเหตุของประเพณีต่างกันเนาะแต่ละบ้านพี่น้องเลย
เออ
อ่า
เอาเอาจ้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 า
อ่า จ้าจ้าป้าจะหากินข้าวกินน้ำกินน้ำกินบัดบ่นี่
ยัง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 
ย่างบ่
เจ้ากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนบ่บุญ
ฮะ
กินข้าวก่อน
บ่พาไปไอ้กินข้าวก่อน
กินข้าวกันบ่
ดูก่อนเจ้า
ใช้ย่อกันมา
เปล่าไม่
เจ้ากันมา
อ้าวเหงื่อเจ้าเลยตะกี้เอ้ยอืม
เออ
เบิ่งเด้อถ่ายเด้อตอนขึ้นกันไดเด้อเหรอวะเด้อได้ช็อตเด็ดเด้อได้
ตะลอนกูเอาใน
เดี๋ยวกลับด้วยเลย
เนาะ ปีนท้องลงไปนี่
คอยเฮ็ดพระเขาความ
อืม
มาแท้กินข้าวก่อน
Ada lah pa na juju me ada ada.
เออ เดือบาเลย
ใช้มาแล้วบาทนี่โอ
อย่าไปซ้นเราไร
ย อืม
เราแห้งย่านอยู่หันสั่นๆอยู่นี่เอ้ย
อืม
มาขึ้นมาเอ้ยเข้ามา
อืม
โอ้ยลาบได้มีโชคมีลาบได้
เนาะมีโชคมีลาภแล้วบาทนี่
เออนี่เห็นว่าลาบป่า
นับแต่นี้ต่อไปเนาะ
อาจารย์เลยไกเอ้ย
อืม
แม่สิพาเจะแตงเลยกินในตารางเลยเด้อ
อ๋อไก่พี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็มีผักผัก
โอ้
ไก่
ไอ้ทำไมตัว
ไก่ บ้านเขาจะไก่พันธุ์บ้านเฮาบ่ได้ไก่พันธุ์
อืมแม่นใช่
มันต้องเป็นไก่ลาดอย่างเดียว
ใช่ละ
เฮาให้บ่าวบุญตัวหนึงให้
เออ
บ่าวบุรีตัวหนึง
โดยโดยนี่แหละ
เจ้าสิกินหรือเจ้าบ่กินเจ้าอย่าเมื่อกันแล้วแต่เจ้า
อ๋อ เอา
แต่เฮาให้ฮีต
เพิ่นให้ฮีดเพิ่นแต่เพราะว่าซุมเฮามามาช่วยเพิ่นเด้
เออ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 
โดยแบบนั้น
ข้อยก็
เฮาใส่ถุง
บ่ฮับก็บ่ได้อีกบ่
บ่ได้
บ่รับก็บ่ได้ต้องรับ
เออ บ่ฮับเนาะ
โดยเอ้ยอันนั้นตลอง
อืม
ข้อย
นะ
เอาบัด
ตะกี้หัน
เกาะปลาในในเลยจ้าตะดูเลยจ้า
ผู้ใหญ่ข้อยกำชับเด้บ่ให้เอาของเอาหยังมาเรือนเด้แต่ข้อยข้อยต้องต้องรับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอาให้เด้
แม่น
เอ้ยตะลองคือ
เออบ่แม่นถ้าเอาเมื่อแล้วเพิ่นสิกินหยังหั้นน่ะเนาะ
แม่นแม่นคันเอาเมื่อแล้วเพิ่นสิกินหยัง
แม่
เขากินนั่นปลายังลาย
ฮะ มันก็บ่พอกันแหล้วเนาะ
อืม
เออโอ้ยหลายอยู่หลายอยู่
หัวมันก็ลาย
ว่า
หลายหลายแนวกินหลาย
เออ
เออกินแท้
สู้ว่าอ่า
เดี๋ยวเจ้าหน่อยก็ขึ้นเฮือนเจ้าเนาะโอดาวโอดาว
เอาดาวน้องแท้กับพี่นอนนอนกระตูบก่อน
เออ นอนกระตุกก่อน
อ่านี่ก็ทาสร้างอยู่บ่บริสร้างเมื่อเยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย
เอ้าคือว่าเห็นยกเฮือนแล้ว
ยกแล้วแต่ว่ายกแล้วกับเมื่อ
เมื่ออีก
นะ
อะไรข้อยก็เลยว่าเอ้าตกลงกันว่าเอ้าอั่นมาตอกสังกะสีให้ข้อยก่อนเด้อแผ่นหนึงนี่บ่อยากจ่ายเงินเด้อข้อยได้
เอาเลย
อ่า
แต่บัดนี้เพิ่นว่าเออสิมาตอกให้พอดีเห็นเรามายกเฮือนเจ้าก่อน
เลยทำไม เอาเลยฮะ เอาเลยฮะ
แม่นเพิ่นว่า
บ่มีคนเฮ็ดบ่ตอนนี้
มา
อะไรจะเอาเลยเว้ย
บ่มีตอนนี้
มาเกี่ยวข้าวบ่มาหุดข้าวบ่
เมื่อเกี่ยวข้าวเมื่อจักตอกข้าวให้เมียว่าซั่น
อ่า
โอ
เนาะ
จาน
้ยเฮ็ดเฮือนนั่นจ้างคนจักตอกบ่ได้แพงดอกได้เงินคุ้มดีกว่า
กินข้าวก่อน ไอ้ดาวติ ซอยไต
แม่นก็บอกเพิ่นอยู่
แต่ไปจักไปจักตอกมันบ่แม่นแนวแล้ว
แล้วเดือกเช่าเหนือแต่เดี๋ยวจางกันเดือก
เพิ่นว่า คิดฮอดลูกฮอดเมียแล้ว
อ้าวกินเลย
โดย
อ้าวอย่าดึงเลยจ้า
เออ
เอากินก่อน
กินน้ำกันเลย
โดยๆกินกินกะกิน
อืม
กินค่ำกินคูนก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อ้าว เอาแล้วใช้หนึ่งไอ้หนึ่งบวงตะกี้
ใช้ล่ะเขาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เนี่ยไอ้หนึ่ง
เข้าไปเข้าไปทางคุณเอาเด้อเอาเด้อ
อืม ใช้ทั้งเอาทั้งอันนะ
อ่าหาเอาน้ำก่อน
คอยน่ะกินกินข้าวแล้ว
หาเอาน้ำล้างมือก่อน
ไอ้ดูความดาวน่ะ
บ่ล้างก็อย่านะล้างมาแล้ว
บ่ล่างก็ได้มันมันสิบ่แซ่บมันสิ
เขาใหม่บ่นี่เนาะ
อายทำไมเอ้ยเจ้ย
เขาเขาบ่ได้ซื้อมานะบ่
น่ะดาวไอ้หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกไอ้ช่วยบวกไอ้ช่วยบวกน่ะบวก
อืม ต่อไปก็อยากกินเลย
กินเลย
จ้าจ้าจ้า
มาซิมมึงดูนี่ลาบปลาข้อยก็บ่ได้กินนะข้อยซิมเบิ่งก่อน
อืม
บ่ได้กินเด้อนี่เด้อซิมเบิ่งซื่อ
ไหน
ถ้าถ้ากินเบิดนี้เนาะ
อืมกินเอาหมดเลย
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ้าน
แต่ว่ากินลาบซีนมาแล้วอยู่ห่างก็กินอีกพี่น้องเอ้ย
บ้านเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บว่ะ
แล้วก็
เอ้ยแล้วจองตั้งแต่
อืม
จองนู่นก็ลงไป
แซ่บเลย
อ้าวปองกิน
อืม
กินกิน
ครับครับ
กิน
Vậy con.
บ่กินเอาเฮ็ดซื่อ
อืมอืมอืม
เป็นได
อยาก
แซ่บบ่
อันนี้
แชทเวลา
จ้าดาวเออะช่วยฉันจ้าดาว
บ่
แซ่บคือ
เอ
แซ่บเด้แซ่บได้เอาแซ่บแซ่บได้
กัน กาทนกับคนคือกัน
อืมแซ่บ
ต่างกัน
ต่างกันหมดแล้วบ่แม่นคนคือกันบ่กัน
ไหนเรียบมา ต่างกัน
เอาเอาแท้เอาแพงเจ้าเด้อว่าซั่นว่าซี่เด้อกินนำกัน
อืมอ๋อผายผูกแขนเราใหญ่เลยเนาะ
เหมือนมันง่ายฮะ ที่ไปเล่นมาพกละกัน
อืม
อ่า
แซ่บแล้วครับเฮ็ด
มาผมลองกินตัวปลาก่อนเด้อ
อืม
ปลาปลาแต่เช้าได้เนาะตั้งแต่หมอกแต่แต่หมอกตกยงเบิดผม
เด้อ
อืม
พี่น้องเลย
ทุกคนสองคนแบบ
ลอง
เอาเฮงก่อนนี่
อืม
เอาเฮงเอาโชคก่อน
เอาหมอเสียงจานคือยุคเทือง
อืม
นะ
จ้าจะอ่า
ข้างเคียงสดไปแต่แซ่บแต่
อืมมันต้องแซ่บนั่นแหล้วเออโอ้มาระบาดนี่เสร็จ
มีแต่ปล่อยให้วัยรุ่นเขาย่องกันเองนะ
Thôi
อืม
Sekalian
โอ้ยแล้วเป็นไป
โดย
หนาติ๊กๆพี่
bang bang trong
น้อง
โดยส่วนตัวข้อย
kỳ đạo kia
ข้อยมักการ
เอา
rồi sạc đi
จำปา
กัดจี เจออันนั้น
xe đi
เขาเจ้าเฮ็ดคักเลย
hoặc là
มาตามเลย
ซอยเนาะ
อืมคักเขาเจ้าเฮ็ดเขาท่า
นะนะตามไป
เนี่ย
แต่ว่าบ้านข้อยเฮ็ดเขาสิบีบ
นะ
อืมบีบคั้นเนาะ
ไอ้เชตะโกนายมาแก้วก่อนจบเอาไปทำไมต้อง
บีบคั้นเอาน้ำมันไปเฮ็ดแจ่ว
คั้นออกเบิด น้ำมันมันจนมันแห้ง
Bao ông phát
เอาหลังมาตั้งเลย
แล้วก็ ยุ้มใส่หมูแดงเนาะ
แม่น
ครับ
ไอ้หนึ่งดาว
ๆแล้วเอาน้ำมันไปเฮ็ดแจ่วเลย
อันนี้เขาบริคั้นเนาะ
đừng đào
ทางเด
ซอยเลยนี่พี่น้องเลย
แม่นๆ
เอาหลัง
มันก็เฮ็ดให้น้ำข้าวบ่ออกเบิดแต่แต่แล้วแต่คนละสูตร
เอาเอากินเขาเจ้าเกรงใจเฮาเอาเอาเอาเลยเอาเลย เอาเลยทางไม่
เอา มาไปเลย
ฮะ
ให้เจ้า
กินเบียร์
เจ้าเล่น
ฮะ
ลินมวนนี่
โอ้ม่วนอยู่นี่พอดีข้อยได้เมียอีกผู้หนึ่งอยู่นี่บ่แว่เลยเด้ออืม
เชิญม่วนรถชุมเจ้าเด้อ
เอาเลยได้ตามสบายเลย
เห็นเจ้ามีความสุขม่วนซื่นกะ
ชูเฮาก็ดีใจแล้ว
โอเคแต่ว่ากินให้พออยู่พอดีพองามเด้อ
อืม
หมอยกินแล้วมัน
ผิดกันบ่ได้เดะ
อ่าผิดกันตีกันบ่ได้เด้อ
คือข้อยบอกเจ้าหั้นแหละเฮากินแหละให้มันรู้จักกันคุมตัวเองได้หั้นนะ
อืม อืม กินพอม่วนพอเต้นแล้วก็พอ
อืม
ทำไมกินแล้วตีลูกตีเมียบ่ได้
Gọi khi gọi khi bông gọi thôi.
เออ
เอาพี่ดอกพี่ดอกก็หยอกซื่อๆเนาะอืม
โอ้เราขายเป็นเนาะพุ่นน่ะเนาะ
ยังอันนี้
ปอ
เออแบบนี้เลยบ่บ่บ่เย็นเลยบ่
น้ำก้อนก็มีเด้
เออ อืม
นี่น้ำก้อนนี่ นี่น้ำก้อนก็มี
เออ
อะไรกัน
ไปซะเนาะบา
Nggak bisa
บลี่
main kali.
ขออนุญาตเด้อ
โดยโดย โดยโดยโดย
เพราะว่ามื้อนี้สิกลับแล้วหั้นนะ
อืม
แต่เผื่อมันมีหลายเวียกอยู่ไปหาเพิ่นกลับไปกลับมาอีกซื้ออุปกรณ์ทั้งบ่าวจันนี่ซื้อเป็นก้อนนี่หั้นนะ
อืม อันอยู่ห้องหมอเมืองนี่บ่
แม่น้องหมอเซโปนเฮานี่แหละย้อนว่ามันบ่ทันเวลานะ
โดยโดย
มีเบาลี่สิขึ้นมาบ่นี่
น่ะ
เบาลี่
เบาลี่กับบ่ตูน
ผู้ใดอันผู้หนึ่งคือคือคือเบาลี่อะพี่น้องกันบ่เบาลี่คือกันนั่นน่ะกะ
อ่าแม่นมาใหม่อะน่ะ
พี่น้องบ่
บ่ฮู้ว่าพี่น้องบ่รู้บ่บ่ฮู้คือกัน
คือกันนั่นหลีเด้
ที่เพิ่นออกคลิปนะบ่
แม่นๆข้อยข้อยละงงเอ้าเขาว่าอ้ายน้อง คือบ่เห็นเบาลี่เคยเว้าสู่ฟังเขาว่า
เออ จังว่าเออจักลี่หยังเนาะพอกันมาทางทีมงานบ่าวแสนน่ะเนาะ
อ๋อลี่คือกัน
เอาเด้อ
ดีคือกัน
โอ้ทางคุณก็มีลี่เนาะ
แม่น
ทางข้อยก็มีลี่คือกัน
ดีกันเอ้าสามลี่บาทนี่
เออ สามลี่ตาลี่นี่เด้
แต่สาลี่ เออ
ลี่คือกัน
Lại là cha chưa?
เอาเอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้ออยู่ดีไม่แห้งโชคดีโชคดี
เอาเอา
ไปก่อนบัดนี้นะครับไปเด้อ FC บาบรีเด้อไปเด้อไปเด้อ
โดยโดยโดยเอาใส่เลยสิบาบุญขอล่างเด้อ
เด้อเด้อ
เจ้า
ไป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 ซะพี่น้องเอ้ย
มามากินข้าวมา
ฮะ
กินข้าวกินข้าว
เอากินข้าวเด้อเอาเอาจะพาวเด้อ
หืมมียัง
จะพาวก่อนอะทำไมเอ้ยว่าหนึ่งช่วยดู
อืมเด้อเด้อเด้อ
เอาสปา ลงมาลุ่ม
โดย
แซ่บแซ่บ
ก่อนเฮาปิดคลิปก่อนไหมอ่ามาปิดคลิปซะก่อน
เอาอย่าแช่จ้าจ้า
อืม
เอาเบียร์ใส่จานเอา
อืม
เอาจะป้าน่ะ
ดูนุกตัวอย่างนี่เฮาเฮาหับจากเจ้านี่น้องปลา
ใช่เนาะ โดย
เฮาหับจากเจ้าปุ๊บเนาะเฮาเอาเมื่อแล้วนี่เฮาเฮาเฮาหับแล้วเด้อแต่เฮาให้เจ้าคืนนี่ได้บ่
หายเจ้ามือ บ่นะหายเจ้ามือ
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้โดย
บ่ได้เนาะ ข่อยเมื่อก็มันก็
เจ้าทงน่ะ
ค่อย
โดย เอามือเลยได้
โอ้ย
อืม
ข่อยหับแล้วแล้วข่อยให้ข่อยมีน้ำใจแล้วข่อยสิให้คืนได้บ่
บ่ บ่เฮาฮู้แล้วเจ้าให้แต่เฮาอยาก
ฮะ
บ่ที่จริงอั่นเราอะมันมีอยู่มีกินอยู่แล้วแต่ว่าเขา
ให้
อืม
เจ้าอยากให้เพราะว่ามันเป็น
เฮ็ดมัน
ธรรมเนียมประเพณีเป็นฮีตของเขาเจ้า
ถ้าว่าเราบ่รับก็บ่สบายใจอีกเนาะ
โดยเฮาก็
แม่นบ่สบายใจ
เสียใจ
เสียใจเนาะ
ในเจ้าเอาเนี่ยเฮา
คันเจ้ากินบ่เบิดเราเราก็บ่สบายใจอีกเดะ
โอ้
เจ้าต้องกินให้เบิด
นี่เฮาดีใจ
เราบ่เห็นดอกก็ไปลักกิน
แม่นบ่
เออ
เออข้อยก็
เอาจะเอาไว้แต่บ่
เพราะว่าอันนี้มันเป็นไก่ไข่แน่แต่ว่ามันมันบ่แม่นไก่ที่เขาเจ้าสูตรเขาเจ้าหยังนะ
แต่ก่อนเหมือนมันต้องแต่จะเอาไว้บ่
ถ้าเป็นไก่เขาเจ้าแบบจ้ำที่เจ้าหยังอันนั้นแบบสูตรแบบหนึ่งอะอันนั้นอยู่
อืม โดยอืมๆ
แต่ว่าที่จริงมันก็ซั่วก็โอเคอยู่
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เออไปซะเด้อขอขอขอไมค์แหน่ขอไมค์ขอเจ้าแหน่
เออบ่ตัวหนึ่งอะเออ
ตัวนี้บ่
เด้อ
เออตัวนั้น
ไปก่อนฟ้าวๆแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ เด้อมีหยังแชตหาเเด้อบ่บุญเด้อโดยโดยขอบใจหลาย
ไปก่อน โดยโดยโดยขอบใจหลายบาลี่เนาะ
เอาบ่
โอ้ได้แล้วเดี๋ยว
ข่อยอยากช่วยเหลือเจ้าได้นี่ข่อยอยากช่วยเหลือเจ้า
ข้อยก็ยังช่วยเจ้าคือกัน
เอาสะเจ้ากันเด้อ
โดยโดยโดยโอเคบายพี่น้องไงโอ้ยเนาะไปสับพี่น้องฟ้าวได้หมดนี่เนาะไก่ไก่ตัวหนึ่งจากน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาน้องแช่ให้เป็นเตรียมอ่าเครื่องเตรียมของก่อนแล้วก็จังเดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณเบิดสุขุสุขคนเนาะที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะพบพอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อไปเวียกก่อนเด้อสร้างไปน้องแช่เอ้ยไป อ่าโทรหาเพิ่นและบ่โทรหาเพิ่นอีกเทื่อหนึงเบิ่งจะว่ามาแล้วบ่จักโทรหาเพิ่นใหม่แน่อืม
เออละอันนี้จูนึงจ้ะนายให้ป้าชนวนน่ะเออแปะมาน่ะน่ะ
ไว้ไหน
มันได้เมื่อ
แต่ว่าถ้าว่าทางบ่จันบุญไปรับนี่
เออเมื่อ
มาบ่ยันว่าไปฮอดแล้วหมอหมอยมาเนี่ยก็เสียเวลาอีกได้เนาะ
ยังยังห้องหมอ
บ่ถ้าสมมุติว่าบ่บุญไปฮอดปุ๊บแล้วนะยันว่าหมอเพิ่นบ่ให้ออกจากโรงหมอหั้นนะ
ออกแล้ว
ออกแล้วเนาะโอเคสาพี่น้องยันว่ามันเสียเวลาหั้นนะโอเคสาพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสิเป็นจังไดก็ติดตามรับชมการพาน้องแชร์ไปโรงหมอก่อนบัดนี้เนาะสบายดีเด้อไปพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุขคนสบายดี.